อ๋อเปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่าน วันนี้พา เดินพระลานหิน บนยอดเขา สวยงาม พาเที่ยวมันพาเที่ยวพี่น้อง พาเที่ยวชม ดอกไม้พระลานหินบนยอดเขา หญ้า ป่าหญ้า ป่าหญ้าสวยงาม เดินพระลานหินบนเขาธรรมชาติ ชมดอกหญ้า ชมดอกหญ้าสวยงามพี่น้อง อ๋อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน พาเที่ยว ยอดเขาวันนี้โอ้บรรยากาศเนาะ ดูท้องฟ้าสวยงามธรรมชาติบ้านเฮาท้องฟ้างามพี่น้อง ท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าสวยงามธรรมชาติ พาบุกป่าหญ้า เดินป่าหญ้าบนยอดเขาสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเฮา พาเที่ยวป่าหญ้า บนยอดเขา ธรรมชาติ บ้านเรา งามบ่พี่น้องงามบ่งามคอมเมนต์มา คอมเมนต์ให้นะ <coughs> เอาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ที่ให้ผ่านการสร้างรายได้จากนี้หา ใกล้ปีใหม่แล้วก็ ขอให้ทุกท่าน สุขภาพดีมีสุขมีเงินมีทองไหลมาเทมา ร่ำรวย อายุวรรณะสุขภาละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ จงเป็นของท่านทุกท่านทุกคนเถิด สาธุสาธุสาธุเจริญพร ชมบรรยากาศ พระลานหินสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา งามบ่พี่น้องงามบ่ งามคอมเมนต์มา พาเที่ยวพระลานหินกลางแจ้ง กลางแจ้งได้พี่น้อง เดินทางสายนี้แล้วก็ต้องทำให้ได้ให้สำเร็จ ให้ประสบผลสำเร็จ ไม่ยอมสู้ๆทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ สู้ มาทางสายนี้ต้องไม่ยอมแพ้ไม่ได้ บรรยากาศ กลางแจ้ง บุกป่าหญ้าพระลานหิน สวยงาม เดินป่าหญ้าพระลานหินสวยงามธรรมชาติ ชมธรรมชาติบนพระลานหินสวยงาม โอ้งามครับ ลานหินป่าหญ้า ป่าหญ้าสวย ป่าหญ้าสวยงาม มีดอกไม้พร้อมดอกไม้ก็ได้หลาย พาชมดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติ อ๋อ ดอกไม้ดอกหญ้า ดอกหญ้าบนพระลานหินสวยงาม เบิ่งที่ฟ้ากัน เบิ่งท้องฟ้าสวย ตอนเที่ยงๆ ท้องหญ้าสวย ท้องฟ้าสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา พาชมป่าหญ้า พาเบิ่งป่าหญ้าพี่น้อง ป่าหญ้าสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา ป่าหญ้าสวยงาม ธรรมชาติ อ้าว ดอกไม้ยังเหลืออยู่ พาชมดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวยงาม ชมดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่พี่น้องข้างหลัง ดอกไม้สวย ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ แดด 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 เข้าร่มก่อน เข้าร่มก่อน มองไม่เห็น เข้าร่มก่อน มาถึงนี้ก็ใช่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร